ไหนไหนใครเรียกลุงวิทย์ แล้วหนอนตัวไหนเนี่ยบังอาจไปกินผักของลุง มันต้องโดนแบบนี้ แห
ใครอะใครอะ เออ หนูชื่อจันค่ะ แล้วนี่น้องชายหนูชื่อผักค่ะ ลุงวิทย์เป็นคนจับหนอนเหรอคะ
คืองี้นะ ลุงเนี่ย ไม่ใช่แค่คนจับหนอนหรอกแต่ลุงเนี่ยอยู่ที่ศูนย์เนี่ยมานานนาน แต่ก่อนเนี่ย ต้นไม้ใหญ่แบบเนี้ยไม่มีหรอกอย่าว่าแต่ต้นไม้ใหญ่เลย ต้นไม้เล็กน้อยต่างๆก็ไม่มี เดิมทีที่เนี่ยดินแย่มาก
แย่มาก แย่มาก
ดินมันเลว ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น มีอยู่ปีหนึ่งประเทศเราเนี่ย มีพื้นที่ประสบภัยพิบัติดินถล่ม
น่ากลัวจังเลยนะคะ
สงสารคนที่เจออย่างนั้นนะฮะ บ้านไม่เหลือเลย
ด้วยภัยพิบัติดังกล่าว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ เพื่อนำไปปลูกให้เกิดพืชผลไว้เก็บกิน โดยไม่ต้องลำบากอีกต่อไป แต่แล้วเกิดมีดินถล่มซ้ำขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ท่านไม่มีเมล็ดพันธุ์จะพระราชทาน กรมสมเด็จพระเทพจึงทรงมีพระราชดำริว่า จะต้องหาที่ดินเพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์ผลิตพันธุ์พืชขึ้นมา เพื่อให้มีเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติได้ตลอดเวลา ประกอบกับช่วงเวลานั้น กรมธนารักษ์ ได้น้อมเกล้าถวายที่ดินจำนวน 135 ไร่ จึงเกิดเป็นศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริขึ้นมา
แต่เมื่อกี้ลุงวิทย์บอกว่าที่นี่ดินมันเลว ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นไม่ใช่เหรอคะ
ใช่สิ ลุงเลยตั้งเป้าไว้ว่า จะต้องเอาชนะให้ได้ภายใน3 ปีเนี่ย
3 ปีเลยเหรอคะ
<laughs> เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยลุงใช้เวลาแค่2 ปีเท่านั้นแหละหนูเอ้ยต้นไม้มันขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยที่เห็นเนี่ย
แล้วลุงวิทย์ทำยังไงเหรอฮะ
โอ้ยตามลุงมาสิขึ้นรถไปเราไปดูกัน
ไปดูกัน ไปดูกัน
เด็กๆรู้ไหมว่าการเพาะปลูกเนี่ย น้ำเป็นสิ่งสำคัญมาก ลุงวิทย์ก็เริ่มต้นเลยจากการขุดสระ ปรับดิน ทำบ่อ เพื่อให้มีน้ำใช้ในการเพาะปลูกพืชผักได้อย่างอุดมสมบูรณ์ซะก่อน
น้ำ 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 เอ๊ะ ทำไมลูกไม้นี่มันถึงกลิ้งมาบนถนนได้อย่างนี้ล่ะคะลุงวิทย์
นั่นสิฮะ ถนนก็เรียบเรียบมันกลิ้งได้ยังไง หรือว่า
ผีหลอก
ไม่ใช่ผีเด็กๆ
อ้าว
ถนนที่เห็นเรียบอยู่เนี่ยความจริงแล้ว มันลาดยาวลงไปข้างล่างนู่น
แล้วน้ำก็จะค่อยๆไหลมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ โดยไม่ต้องใช้แรงคนหรือเครื่องจักรใดๆ เพื่อเอาน้ำเหล่านั้นไปใช้ในการเกษตรของศูนย์ เริ่มต้นด้วยการปลูกพืชบำรุงดิน อย่างต้นปอเทืองให้เต็มพื้นที่ก่อน เพราะดินเดิมนั้นเป็นดินเลว มีความเป็นกรดสูง ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น พอปลูกปอเทืองได้ประมาณ 45 วัน ก็จะไถกลบ แล้วบำรุงด้วยปุ๋ยหมักต่างๆ อย่างเต็มที่ หลังจากนั้นก็เริ่มปลูกพืชอื่นๆ โดยแบ่งเป็น 3 ระยะ ระยะแรกคือประมาณ 15-60 วัน ปลูกพืชที่ขึ้นง่าย เก็บกินได้ไว เช่น ผักบุ้ง กวางตุ้ง คะน้า ผักชี แล้วก็
ถั่วฝักยาว พริกกะเพราโหระพา
และยังปลูกกล้วยอีกด้วย ด้วยเมื่อก่อนนั้น ชาวเขาต้องแบกต้นกล้วยจากก้นห้วยขึ้นเขาไปด้านบน เพื่อเอาไปสับให้หมูกิน ซึ่งยากลำบากมาก เราจึงส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกล้วยในพื้นที่ใกล้บ้านเลย ขั้นต่อมาคือการปลูกพืชระยะกลาง ใช้เวลาประมาณ 2-3 ปี เช่น มะละกอ ตะลิงปลิง ฝรั่ง ส่วนระยะยาวใช้เวลาปลูก 3 ปีขึ้นไป เป็นไม้ยืนต้น เช่น ต้นยางนา มะม่วง ประดู่ กระท้อน ตะแบก และขนุน
ต้นยางนาที่นี่สูงใหญ่มากเลยนะคะ
ลุงจะบอกความลับให้รู้นะเนี่ยต้นยางนาปลูกปีแรกๆเนี่ย มันไม่ค่อยเจริญเติบโตเนื่องจากว่ารากมันจะต้องไปต่อสู้กับดินที่ไม่เหมาะสมในการเจริญเติบโตเป็นกรดเยอะ พอผ่าน1 ปีไปเนี่ยรากจะแทงทะลุลงไปด้านล่างตอนนี้มันจะพุ่งพรวดขึ้นมาเลยต้นจะโตเร็วมากเลย
ลุงวิทย์เก่งจังเลยฮะ
เราไปกันต่อเถอะเด็กๆ
ผักเยอะแยะเลยนะฮะลุงวิทย์น่ากินทั้งนั้นเลย
เห็นสวยอย่างเงี้ย ลุงไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะ ใช้ปุ๋ยที่เราหมักเองเป็นปุ๋ยที่หมักจากเศษผักเศษพืชต่างๆเศษหญ้าพวกเนี้ยเอามาใส่แล้วก็ เราก็ยังผลิตสารชีวภาพใช้เองอีก โอ้ยกว่าเราจะปลูกผักได้สวยน่ากินอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ต้องแก้ปัญหาเรื่องดินเลวเรื่องน้ำน้อยเท่านั้นนะ เรายังมีปัญหาเรื่องศัตรูพืชด้วยซึ่งเป็นปัญหาที่ร้ายกาจมากเลย เด็กๆรู้ไหม ปีแรกที่เราจะเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการเนี่ย1 อาทิตย์ ที่กรมสมเด็จพระเทพท่านจะเสด็จมาที่เนี่ย เราถูกหนอนใยผักบุกขนาดหนักเลย
หนอนบุกหนอนบุก
ใช่ เจ้าหนอนใยผักเนี่ยมันกินผักในแปลงของลุงกินจนเรียบ ดำปิดปีหมดเลยทั้งแปลงเลยไม่เหลือผักเลย ลุงก็เลยกราบบังคมทูลท่านว่า เราโดนหนอนบุก เราสู้มันไม่ได้พระเจ้าค่ะ ครั้งนี้เราพลาดท่า ครั้งหน้า เราไม่ยอมแพ้พระเจ้าค่ะ
ไม่ยอมแพ้สู้สู้
นี่ก็คือเรื่องราวของการพัฒนาศูนย์ให้เป็นอย่างที่เห็นทุกวันเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยเป็นรากฐานสำคัญเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อน ภารกิจของเราเนี่ย ไม่ได้สิ้นสุดแค่นี้หรอก ยังมีอีกหลายเรื่องหลายอย่างที่ต้องทำอีกเยอะเลย ไป เราไปกันต่อเลย
ไปดูกัน ไปดูกัน